หนูพี่แจ็คบอกขอลองอ่ะโชว์หน่อยดิ
ใครขอลอง
พี่แจ็ค
อุ้ยเขาจะปั๊มยาเหมือนพี่มาดีเว้ยหนูไม่สู้
โอ้โห
ไม่ปั๊มไม่ปั๊มไม่ประเทศ
จริงนะ
แต่ไม่ขอแต่
หน่วง
21 22ละลูกโชว์23 ละ
เอ้ยมึง
เฮ้ยนี่ไงหันไวมากหันไวมากสวย
อัพ เฮ้ย ปืน เฮียกูว่าลูกมึงชนะเนี่ย
สวย
โตไปไม่คอร์รัปชันได้
ไม่ได้หวั่นเลยเนี่ย
คุยแต่ไม้ตบกูแต่ภูมิใจตังไอ้เหี้ย
ไหมเนี่ย คอร์รัปชันทั้งแก๊งเลยอ่ะ
คอร์รัปชันอะไรดู
ออกมาเดี๋ยวนี้
คอร์รัปชันอะไรครับไม่มีครับ
เลือดได้ดูเลือดได้เลือดเหลือเกือบครึ่งหลอด
ไอสัตว์มันก่อมันเกินกูครึ่งตัว
ออกมาเร็ว
แต่ลูกมึงตอนนี้ลูกมึงไอ้นี่ละ ลูกมึงปล่อยพี่มาดีคาใจละไอ้เหี้ย
ทำไมพี่มาดีโดนอะไร
ซึมจัดอะ
ชนะมาดีเหรอชนะมาดีเหรอ
ซึมจัด
รออะไรพี่พวกปั๊มยาใส่เกาะไม่พักเลยอ่ะพี่มาดี
อะไรเลยเฮียไม่ได้
โอ้ย
กระโดด
ปั๊ม
เหี้ยโคตรกากเลยสัตว์
ปั๊มยาไม่พักเลยอ่ะ
กระโดดปั๊มยาพอจะตายจะตายโดดปั๊มยา
กระโดดไม่พักเลยอ่ะ
เอาแค่
เขาแทงอย่างเดียวเขาแทงอย่างเดียวเขาแทงอย่างเดียวไอ้เหี้ย
รอบแรกอะพี่ ไม่ใช่ผม
ไม่ต่อยพี่ต่อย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 
ไม่ใช่ มีดไม่มีใครสู้ได้หรอกพี่
ต่อยอ่ะ เย้เย้
เยี่ยซีฮามยังกลมเลยว่าขนาดผมไม่มีมีดอะ
เอ้ยจริงจริงพี่จริง
ยังร้องเลยอะ
แค่พี่เล่นไม้เบสมันก็กลัวพี่ละ
ไม่เอาพี่
อะไรมึงต่อยแพ้เขาไงต่อยแพ้ลูกไอ้โชคไง
ตัวมึงอะ
พี่แจ็คลองไหมเอางี้ดีกว่า
เขาต่อย
แจ็คลองมาพี่
มาดิมาดิเหี้ยมาดิกู
อะเขาต่อยมา
จัดไปนะ
ได้หมดอ่ะ
โอเค
ไอ้โจโจโจไปบอกเลยโจ
ต่อยเปล่าต่อยกับพี่แจ็คกี้เปล่า
หนูพี่แจ็คบอกขอลองอ่ะโชว์หน่อยดิ
กลัว ใครขอลอง
พี่แจ็ค
อุ้ยเขาจะปั๊มยาเหมือนพี่มาดีเว้ยหนู
ไม่
โอ้โห
ไม่สู้จริงนะ
ปั๊มไม่ปั๊มไม่ปั๊ม
เขาไม่ปั๊มเขาไม่ปั๊มแต่เขาไม่ปั๊มยาเหมือนพี่มาดีหรอก
ไม่มีใครเขาปั๊มเท่านั้นน่ะกูไม่ได้ปั๊ม
พี่เขาถามว่าพี่จะปั๊มยาแบบไม่ปั๊มยาแบบพี่มา
โอ้โห
โอ้
กูกด
ดีใช่ไหมเขาบอก
โห
ลำแล้วกู
โอ้
เหี้ย
กระโดดไง
ยเสียจริงพี่มาดี
เหี้ยมาดี
กูกระโดดเอง
อะเนี่ย
โคตรกากเลยเหี้ยปั๊มยากับผู้หญิงด้วยโอ้
เออทำเสียเลยอ่ะทำเสียเลยอ่ะโอ้
กูก่อแตกนะเราเขาก่อแตกกันปะ
ไม่รู้พี่
เขาไม่เป็นที่เขาอ่อนจัดผมตบเขามาละ
ไม่เป็นแต่เล่นพี่มาดีก่อแตกอะปั๊มยา
ไปเลยกลางหนุนเลยกลางหนุนเลย
ไปกลางหนนเลยกลางหนนเลย
โดนแน่ โดนอยู่แล้วไอเอ็ม
แล้วถ้ารถเอาหนูไปกินก่อนนะ
ไม่กินไม่กิน
อ่ะก็แพ้ไง
ไม่กิน
รถเบรก
ใครโดนรถ
ไม่กิน
รถเบรก
ยิงก็แพ้ไปสิ
ไม่กิน
ไปลุยเลย พี่จัดการเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลยไง กูไม่ไปเกาะนะเขากูไม่ได้ใส่เกาะนะ
อะไรพี่
เขาใส่เกราะแน่นอน
เอพี่
หนูก็ไม่ได้ใส่หนูก็ไม่ได้ใส่
เดี๋ยวส่งแล้ว
ใส่หรือเปล่าใส่ก่อนหรือเปล่า
ให้กรรมการนับหมัด
จริง
กรรมการโชคน้ำมัดด้วยครับ
ให้กูนับหมัด
และภาพแบบ <laughs> ภาพไป
นับฝั่งมือเดี๋ยวดักนับฝั่งซ้าย
ภาพประเทศนุ่งหนวด
ไอโชคนับฝั่งขวาไปนับ
รออะไรประเทศหน่วงเลยเดี๋ยวประเด็นอะ
เออมองหมัดแบบแปลกๆอ่ะ มึงนับของลุงไป
ใครจะนับไอ้เหี้ย
อ่ะงั้นไม่นับแล้วกัน เฮ้ย เอ้ยบัมบัมอ่ะ
อุ้ย ก็แต่ไม่ขึ้นบอกเลย
เออประเทศหน่วง
ก็แต่ไม่ขึ้นก็แต่ไม่ขึ้น
21
ก็แต่
22 ละลูกโชว์23 ละ24ละ
เอ้ยมึง
อุ้ย อุ้ยได้ได้ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่นะ ไม
ลูกโชค่นำไม่ใช่ลูกโชคนำ
อุ้ย ไม่พี่แจ็คนำอยู่พี่แจ็คนำอยู่
ว่านำวะ
พี่แจ็คนำใช่พี่แจ็คนำอยู่ประมาณ3 หมัด
ใช่เหรอทำไมภาพกูเห็นรูปมึงนำวะ
เออ
ใช่เหรอ
กูนับลูกมึง
สูสีสูสีสูสี
เนี่ย
อุ้ย
อันนี้
เออตัวสีละ
เนี่ยได้แล้วเนี่ยนำละ
แนะนำละอันนี้นำละอันนี้นำละ
เออ
เฮ้ยนี่ไงหันไวมากหันไวมากสวย
อัพ เฮ้ย ปืน เฮียกูว่าลูกมึงชนะเนี่ย
สวยเอ้ย
จะจบแล้ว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 
เออ เออตุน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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงวะ
กูว่ามีเกาะว่าพี่กี้มีเกาะเอ้ยกูว่า
จริงกินเหมือนกัน
มึงถามเขาดิมึงลองเช็คในเซี่ยวมึงเช็คใน
ไม่ พี่แต่พี่อย่าหมิ่นพี่ผมพี่อย่าหมิ่นพี่ผมแต่พี่ผมไม่ใส่เกราะอยู่แล้ว
HUD เขาอะ เช็คใน HUD จับตัวพี่แจ็คกี้ก่อน จับตัวเขาก่อน
แต่พี่ผมไม่ใส่เกราะอยู่แล้วพี่ยามหมิ่นพี่มาดี
ใช่ใครจะไปใส่
พี่แจ็คดูพี่แจ็คดูพี่มา
จริง
ไม่มีใครใส่อย่างนั้นแหละ
ดีเขาจะเช็คเกาะพี่แล้วเขาจะเปิดฮูดพี่ดูอะ
จริงเมื่อกี้ พี่แจ็คเขาน่าจะคิด
ไม่เชื่อใจจัดไม่เชื่อใจจัด
พี่แจ็คเขาน่าจะคิดในใจแต่ใครจะกากเหมือนมึงอะใช่ปะล่ะ
อะไรต่อยให้ใส่เกาะมันก็ต่อยทะลุเกาะอยู่ดีไอ้ควาย
จริง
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 พี่แจ็คเขาน่าจะคิดในใจว่าใครจะกากเหมือนมึงอะ
ตก มันเป็นประตู
โอ้โห
damage อะประตู
โอ้ย
อันนี้มึงด่าป่ะอันนี้
damage อะ
ไม่อันนี้คือความในใจพี่แจ็คที่เขาตอบพี่มาดีเมื่อกี้ไง
มึงแอบด่าป่ะโชคอันนี้มึงแอบด่าป่ะ นึกว่านายแอบด่า
เขาตอบพี่มาดีเมื่อกี้ไงไม่พี่
แต่มันคาใจนะ
มันคาใจยืนนิ่งเลย
นายเห็นป่ะยืนอยู่ข้างสนามมันแต่มันคาใจนะมันคาใจนายนะ
เออกูไม่เล่นกับมันแล้วกูไม่เล่นกับมันแล้ว
มึงเอาไม้ไปตีกับมันเลยโชคไอ้เหี้ยเอาไม้วัดกับมันเลย
เออมึงไปเล่นไม้ดิมันเล่นไม้เหมือนกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเล่นไม้กูว่าอายดิเหี้ย
เล่นไม้ดิไม้ดิ
อายอะไรวะไอ้เชี่ยมึงกลัวเหรอ
เอา อายอะไรอ่ะไหนบอกมึงแม่นไงไหนบอกแม่นจังหวะโอ
ไม้ผมหนึ่งหนึ่งไม่เก่ง มาดิ
เฮ้ยไม้
มาดิ
เค
เป้าไม้เป้าหอยบู ไม้ไก่โชคดีกว่า
เสียอะไรวะ ดูดิมันก็ลดเท่าเกาะเนี่ยเลือดอะ
โชคโชคมันบอกแป๊บนึงมันเติม
พี่แจ็คแก้ผมหน่อยนะพี่
หมัดกู
ก่อนรอแป๊บ
อะไรนะ
นำเกือบครึ่งหลอดบอกกูเสีย
มันเติมแป๊บนึงมันบอก
ใช่มันเติมเลยไง
เออ
จริงมันบอกขอเติมแป๊บ
อะไรของมึงวะ
มา
สวัสดี
มันบอก
เอ็มออกมา
ฮะ
ไม้นี้มันตี
เอ็ม
เออมาเอาจริง
มึงล่องอวกาศอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยหนึ่งหนึ่งหมายไม่เก่งไอ้สัตว์
ไปย้อนดูไปหมัดกูนำตั้งกี่หมัดไอ้เหี้ยเป็นยา
ออกมาเอามีด ออก
ทำไม
อ่อน
มา
อ่ะโตไปไม่คอร์รัปชันได้
ไม่ได้หวั่นเลยเนี่ย
คุยแต่ไม้ตบกูแต่ภูมิใจตังไอ้เหี้ย
ไหมเนี่ย คอร์รัปชันทั้งแก๊งเลยอ่ะ
คอร์รัปชันอะไรดูเลือด
ออกมาเดี๋ยวนี้
คอร์รัปชันอะไรครับไม่มีครับ
ได้ดูเลือดได้เลือดเหลือเกือบครึ่งหลอด
ใช่ครับ
พี่หนูเวลาหนู
จริงฮะ
ซอยโคตรน้อย
ต่อยหนูนับหมัดตลอดพี่แพ้หนูตั้งแต่ไอ้นี่แล้วตั้งแต่ตัวพี่เซอ่ะ
เออ โอ้โห โอ้โห
แพ้อะไรแพ้อะไรกูหมัดนำเขาอย่างเยอะ
คนแพ้ก็ต้องล่วงดิแพ้ที่ไหนเขายืนกันอย่างนี้ล่ะ
มาจับได้ครับมาจับเสื้อได้ครับเช็คเกาะได้
ไม่หมัดมันต่อยทะลุเกาะอยู่แล้วนี่ครับผมไม่โกงหรอก
อุ้ยอุ้ย
ไอโชคโอ้โห
โกงอ่ะ
อุ้ย
หนูไม่เล่นด้วยแล้วมีแต่คนที่
โดนเหมือนเยี่ยจุก
ไม่
โกง
เลยท้ากลับไปดิ
ขอโชค แก้มึงเองกูแก้มึงเอง
ถ้ามึงตายคู่ก็โง่คู่เลยอ่ะ
เขาบอกเขานับหมัดอะไรกูหมัดนำเขาอะไอ้เหี้ยกูหมัดนำเขาตั้งกี่โหลไอ้เหี้ยอะไรอะร้องเฉยเลยอะไม่ไหวว่ะ
เอ้ ยเจอแล้วเจอแล้ว
เขาจะไม่ต่อยด้วยนะเป็นงี้ไม่ต่อยด้วยนะเป็นงี้ไม่ต่อยด้วยแล้วนะ
สองตัวโง่ เออเป็นอย่างนี้ไม่ต่อยด้วยนะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อยากแอคไหม คำนี้หน่อย
อ่า ตำรวจตำรวจ
กูแก้มึงเองโชคกูแก้มึงเองแต่มึงโง่มากแต่มึงโง่มากแต่มึงโง่มาก
ปล่อยตีเขาปล่อยตี มึงแก้กูเปล่า
ไม่กูหลบแล้ว
แต่มึง
ไอ้โย
เซิร์ฟมัน
โง่
เขียว
หน่วงเซิร์ฟมัน
มากแต่
ฮะ
หน่วงฟังกูเซิร์ฟมันหน่วง
ไอ้กาก
ไม่โชคโชค
แดกข้าวอยู่ไอ้สัตว์แต่ไม่
ยิงอ้าง
อย่าอ้างไอ้
เป็นไรถ้ากะ
ยิงอ้างยิงไอ้นี่โชคอย่าอ้างโชคอย่า
เหี้ย อ้างเข้าลงไปแล้วหนีอีกแล้ว ไอ้เหี้ยหัวเขียวหนีอีกแล้ว แม่งผู้หญิงยังกล้าเลยแม่งวิ่งเข้าแต่โรงพยาบาลในควายนั่นน่ะ
พี่แกล้งเหรอ่ะพี่เหรอ่ะพี่แพ้บ๊อบบี้อ่ะเมื่อกี้
พี่ไม่โกงแล้วพี่ไม่เคยโกงแล้วรู้ใช่ไหมล่ะน้องพี่ไม่เคยโกงใครอยู่แล้ว
ไอ้โชคมึงโง่มากไอ้โชคมึงโง่มากโง่จริง
จริงไอ้เหี้ยกูไม่เคยโกงใครเหี้ยเวลากูต่อยกูไม่เคยโกงใครด้วย
จริงพี่ไม่เคยโกงใครอะไรเวลาต่อยอ่ะ
แล้วเกาะมันทะลุหมัดอยู่แล้วหมัดมันทะลุเกาะอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยต่อยไม่ไหวหรอก
ไม่อาจจะเรียกว่าหมัดก่อแตก
เขา
เฮ้ยแจ็
ทำไมอ่ะ
นับหมัด
คกี้
ใช่ปะล่ะ
เขานับหมัดยังไงเขานับหมัดให้เขาชนะวะกูนำเป็นโหลจัดเลยไอ้เหี้ย
ท้าต่อยแล้วเนี่ย บ๊อบบี้ท้าต่อยบ๊อบบี้ท้าต่อย
เอ้ยบอบบี้ท้าต่อยอ่ะพี่เอาไง
โอ้ยเหี้ย
ท้าต่อยอีกแล้ว
10,000อะไอ้เหี้ยเอ้ย100,000 100,000อะถือกูต่อยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ถ้าเกิดอยู่ช่วงเซาท์เอสปอร์ตนะก็ต่อยโหดละ
ทำไมอ่ะ
เยี่ยมาดีต่อยแพ้หญิงมึงหลุดจังวะไอ้เหี้ย ฮะไอสัตว์มึงโลกเลยไง
<laughs> พวกกระโดดล้มมากระโดดล้มล้ำยาพวกโกงอ่ะพวกโกงอ่ะ
ไม่ไปท้าเขาด้วยนะ อย่างมั่นใจอ่ะ
ต่อย 5 นาทีอะแมตช์
เกาะ เกาะกับเลือดกูมันลดเท่ากันอ่ะมึงว่ามันเท่ากันปะอ่ะไอ้เหี้ยมันทะลุปะ มันบอกกูเสียจัดอ่ะมันบอกกูใส่เกาะ ไอ้โชคร้องเหรอไอ้โชคก็ตัวร้องเลยอะ
ร้องดิพี่แต่เมื่อกี้โดนร้องเลยอ่ะ
ร้องเลยอ่ะแล้วลูกมันร่วงอ่ะมันร้องเลย
ประเทศหน่วงอ่ะร้องประเทศหน่วงอ่ะไอ้เหี้ยร้องประเทศหน่วงอ่ะ
มันเชียร์ลูกมันใหญ่เลยเมื่อกี้อะมั่นใจจัด ที่ได้ยินมันพูดอ่ะ
จริงน้อง
รับหลังด้วย
จริง
มันบอกมันพนันฝั่งลูกมันเลยเมื่อกี้
จริง เขาโดนกูต่อยเสียเลยเหี้ยมาดีโคตรกากอะแพ้หญิงอะไอ้เหี้ย
มีดป้าเอามีดป้าเอา3-3เลยถึงเวลา ขอโชว์ของนะกัน
ให้อีกรอบก็ได้นะถ้าเขาคาใจให้อีกรอบก็ได้นะน้ำบงน้ำหมัดอะให้อีกรอบก็ได้นะเอาจริงอะน้องมึงไปบอกเขาได้ไอ้เหี้ย
ไอ้หัวม้ามันเล่นมีดแต่พี่ไปท้ายหัวม้ามีดเดี๋ยวปะ
ก็โดนกูอีก
เฮ้ยพี่ไปถามมันกล้าปะล่ะ อยากเห็นเชิงมีดเหมือนกันอ่ะเห็นมีดวัดเชิงมามัดมืออ่ะ
มันไม่ไหวพี่มันไม่ไหว
เอาเชือกมัดมืออ่ะใช่ป่ะโชค
จริงอย่าต้องให้พี่แจ็คลงมือไปเล่นเองแค่นั้นแหละ
อย่าให้ไอ้จอร์จต้องมาใช่ป่ะโชค ไอ้จอร์จที่มัดเชือกไว้ที่แขนอ่ะแล้วสู้กับเฮีย
เอ้ยยูครับขอฆ่าคนหน่อย
อ๋อที่
มันจะ
ขอ
มันตายปะ
อยู่อย่างงี้ทั้งวันเลยเหรอวะมันอยู่อย่างงี้ทั้ง
ฆ่าคนหน่อยครับ
ใช่ที่มันแทงเฮียมันตายอ่ะ
วันเลยไง
จริงพี่
ไอ้
พี่ขอไม่ขอไม่ขอไม่
คาใจนะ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 
ขอไม่ขอไม่
กะกูขอกะกูขอไอ้กะมึงหลบก่อนเลย
เลือดลดหน่องครับ
กูขอก่อน
โอเค
เมื่อกี้ทากาแพ้ป่ะ
พี่ว่า ถ้ารอบนี้ถ้าชนะพี่แต่ถ้ารอบนี้เฮียโชคตายไม่มีอ้างละบอกแค่นี้แหละ
ไอโชคมันกากจริง
อ้างไม่ได้ละ
ไม้อ่ะ เก่งเพราะตอนโดนลุมหมายโชคอ่ะ
บุญไม่เป็นอีก
ไม่มันเก่งแค่กับผมไอ้เฮียเนี่ยเล่นกับคนอื่นอ่ะโง่ชิบหายเลย
เฮ้ยได้อยู่
โดนละ
เฮ้ย
แล้วตัวอะไร
บุ้ม
ติดหมุนด้วยและติดหมุนด้วยนะแล้วเขาติดหมุนด้วยนะไอ้เหี้ยโชคอะ
วิ่งอยู่ตรงนั้นวะน่ะ
<laughs> ไอ้เวียง
เอ้ยอะไรอ่ะไม่วิ่งอ่ะแล้วตัวอะไรวะนั่นอ่ะ
ยึดมุมละ เปลี่ยง
อุ้ยโอ้
อะไรอ่ะ
โคตรกากอ่ะ
อะไรอ่ะโชค กะแก้ให้แค่นั้นแหละ
นี่ถ้ากูลงเล่นมาโดนนะไม้อะช่วงนี้กูกำลัง top form ด้วยไม้กูอะถ้ากูไม่โดนลุมอะ นี่ไง
เอ้ย
เฮ้ย
นี่แค่ลูกศิษย์กูเนี่ยลูกศิษย์กูเนี่
เหมือนเดิม
เฮียเก่งแค่กับกูเฮียโชคเฮียกระจอกไอ้
ยนี่ลูกศิษย์กูเนี่ยเหี้ยลูกศิษย์กูเนี่ยนี่ลูกศิษย์กูเนี่ย
ไอ้เหี้ยโชคโคตรกาก
ลูกศิษย์กูเนี่ย
กระจอกจริงเฮียโชคอ่ะ
เอ็ม
จริงเบ้เฮียไม่เท่าไหร่
มานี่
เอามีแต่คนขี้โกงหนูไม่เล่น
จริง
เอาฉลามออกมา
ด้วยแล้วไม่ไม่ไม่
อะไรคุณดูดิเขาบอกกูโกงไม่หยุดเลยดูไอ้
เอาฉลามออกมา
ไม่ไม่ไม่หนูไม่เล่นแล้ว
เหี้ยน้องอะไรอะ
อย่าครับอย่าครับอย่าครับ
ไปเล่นไรเราก็ต้องเล่นอยู่ดี
เอาไว้จำไว้ว่าทุกคนมีแค่พี่มาดีคนเดียวเท่านั้นที่โกงเพราะเห็นได้ชัดๆเลย
ใช่เหรอปั๊มยาท่าเลยเหรอท่าออกเลยเหรอ
ไม่เคยโกงไม่เคยโกง
กระโดดอ่ะพี่กระโดดอ่ะกระโดดล้มอ่ะ
ก็
ไม่มันล้ำกด
หมั ดครบแล้วอ่ะหมัดครบแล้วอ่ะ
สเปคบาร์ค้างแล้วนิ้วมันลั่นไง